สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันนอกพื้นที่นะครับผมวันนี้อยู่กันที่อ่าอำเภอโคกสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีส่งรถนอกพื้นที่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ารถคันนี้นะครับ ดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่งอะไรบ้างนะครับผมแต่งออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่นอกสถานที่นะครับผมนะครับปั๊มปตทแถวสีคิ้วนะครับผมนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้เอารถอ่า Ranger นะครับคันนี้เลยนะครับผมเอามาส่งลูกค้า นะครับผมนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับรถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผม นะครับ อ่าในระหว่างที่รอลูกค้ามานะครับผม เดี๋ยวทำคลิปให้ดูสั้นๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไล่ดู ให้ดูรอบคันก่อนเลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ranger นะครับ เป็น Open Cab นะครับ รุ่นตัว Sport นะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ หน้าสวยๆ หน้าหล่อๆ นะครับ นี่เลยนะครับผม เริ่มจากข้างบนก่อนเลยนะครับอ่าตัวสกู๊ปนะครับอ่าเป็นสกู๊ปฟิตนะครับ ตัวแรปสีขาวนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ ตัดกับสีรถนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นะครับผม มาพร้อมตัวนะครับ กระจังหน้านะครับ Ford นะครับผมนะครับ สีขาวตัดกับสีดำนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มาพร้อมไฟสามช่องนะครับผม ให้ครบอย่างนี้เลยนะครับ กันชนหน้าด้านล่างนะครับ จะเป็นตัว อ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมนะครับ นะครับ ตัวนี้ใส่ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะครับนะครับ อ่า พร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับผม นะครับ ล้อนะครับล้อจะเป็นลายดอกไม้นะครับอ่ามาพร้อมยางฮันคุปนะครับล้อเป็นขอบสิบหกนะครับผม สติกเกอร์นะครับใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม คิ้วกันศาสตร์ นะครับ ราวหลังคา นะครับใส่ให้เรียบร้อยเลย นะครับ มาพร้อมตัวนะครับ roll bar แขนยาวนะครับของ Outlander นะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับผม นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อแบบเรียบนะครับ ตัวนี้เป็นหกนิ้วนะ นะครับ อ่าส่วนด้านท้ายนะครับ อ่าจะเป็นตัวกันชนหลังเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ อ่าพร้อมห่วงลากจูงนะครับสองห่วงนะครับ สีแดงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับผมนะครับ ดีเลยนะครับ roll bar นะครับ มาพร้อมไฟเบรกนะครับผม ตัวที่สามนะนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถนะครับ โทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นการผ่อนได้เลยนะครับผม คันนี้เดี๋ยวแจ้งโปรก่อนนะครับ คันนี้แต่งตามรูปเลยนะครับ ดาวสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม แต่งให้สวยๆตามรูปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับรบกวนฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์หกสาม สามห้าหก นะครับผม เก้าห้าเก้าสาม นะครับ อ่า แฟนเพจนะครับ Ford บางบอนนะครับ โปรโมชั่น Ford นะครับพิเศษสุดๆนะครับผม สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย นะครับผม ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ Ford Ranger นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ตัวสปอร์ตสีขาวคันนี้นะครับ แต่งออกมาแล้วนะครับ สวยสุดๆไปเลยนะครับผม ท่านใดท่านไหนสนใจนะครับ สามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเรื่องการจัดไฟแนนซ์โทรเข้ามาสอบถามเรื่องโปรโมชั่นนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สามห้าหก เก้าห้าเก้าสาม นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ